วัยทองกับอาหารป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะ ผู้หญิงเราเมื่อเข้าสู่วัยทองแล้ว ด้านความแข็งแรงของมวลกระดูกก็จะลดลงไปพร้อมกัน ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุน หรือมีโอกาสที่กระดูกจะเปราะบางและแตกหักง่ายค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารที่ให้แคลเซียมสูง เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้กระดูกผุกร่อน หรือเสื่อมสภาพโดยเร็ว สำหรับผู้หญิงวัยทองนั้น ควรได้รับแคลเซียมทุกๆวัน ตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,500 มิลลิกรัมค่ะ ผู้ที่ไม่ชอบดื่มนม หรือมีปัญหาไม่สามารถดื่มนมได้ สามารถรับแคลเซียมจากอาหารอื่นๆ ได้เพิ่มเติมดังนี้ค่ะ ทำซุปแบบเข้มข้น โดยใส่นมลงไปปรุงเป็นส่วนประกอบเพิ่มค่ะ กินโยเกิร์ตพร่องไขมัน หรือเนยแข็ง หรือโยเกิร์ตไขมันต่ำค่ะ กินผักใบเขียว เช่น บรอกโคลี เป็นต้นค่ะ กินเมล็ดถั่วและงาดำค่ะ ดื่มน้ำส้มเสริมแคลเซียม ดื่มนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เสริมแคลเซียม กินปลาเล็กปลาน้อยเสริมแคลเซียม กินผลไม้ เช่น ลูกฟิก ลูกพรุน เป็นต้นค่ะ ห้ามดื่มกาแฟค่ะ เพราะกาแฟมีคาเฟอีน ย่อมส่งผลทำให้ร่างกายไม่อาจดูดซึมแคลเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นหากสามารถลดปริมาณหรือหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟได้จะดีมากเลยนะคะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน